ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น ทุ่งนานะทุกคน เป็นทุ่งนาเป็นข้าวไบเบอรี่ไง เดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นทุ่งนาข้าวไบเบอรี่นะทุกคน ดูสิ พอดีว่าคุณพ่อก็เพิ่งเก็บเกี่ยวไปไงข้าวไบเบอรี่ได้ประมาณ2 ล้านอ่ะ ได้ประมาณ2 ล้าน ขายไปแล้ว ก็คือพวกเจ้าสัวพวกอะไรมารับไปไง เราก็เลยขายพ่อเราขายไป ได้ส่วนแบ่งมานิดหน่อย มาใช้เล่นๆสัก500,000 บาท ปีหน้านี้ว่าจะปลูก น่าจะปลูกอย่างอื่นน่าจะปลูกกาแฟ ปลูกกาแฟขายนะ ดูนี่สิทุกคน ดูป่ากล้วยสิ ป่ากล้วยพ่อเรานะทุกคน ดูสิ เนี่ยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมทุกคน เนี่ย ก็คือพวกต้นกล้วยนะทุกคน เป็นเครือกล้วยไง เดี๋ยวมีคนมาเก็บเกี่ยว มีคนมาเก็บไปขายแล้ว บางทีก็ให้ลิงกิน ลิงมันมา แล้วก็ให้ลิงเอาไปกินเอานะ เอาละทุกคน ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือเป็นต้นผักขี้เหล็กนะ ต้นผักขี้เหล็ก ตอนนี้ยอดไม่ค่อยมีอ่ะ น่าจะคนมาเก็บไปแล้ว ชาวบ้านแถวนี้คุณพ่อก็ให้ชาวบ้านมาเก็บไปกินเอานะ คุณพ่อเป็นคนใจบุญชอบทำบุญเข้าวัด ดูสิ ไม่เหลือยอดเลยล่ะ เราจะเก็บไปแกงแมลงอยู่ ข้างหลังนี้เป็นต้นกระดาษนะทุกคน ดูมาดูดิ เนี่ย เป็นต้นกระดาษของคุณพ่อปลูกไว้ ต้นใหญ่แล้วอ่ะ ดูสิ เนี่ยดูสิ คุณพ่อปลูกต้นกระดาษไว้ แต่ลมก็เย็นดีนะ ลมเย็นดีคุณพ่อเป็นคนใจบุญนั่นแหละ ตามนั้นแหละ บางทีชาวบ้านก็มาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงกิน มาซิดเบ็ดบ้าง เนี่ย แต่ไม่เห็นปลาแซลมอนหรอก มีแต่ปลาขอกับปลาดุก ดูสิเหมือนมันบอดอีกแล้ว ชาวบ้านมีชาวบ้านมาตึกแหอยู่นะ เนี่ย ชาวบ้านมาตึกแหมาหว่านแหไง เขามาหาปลาไปกิน คุณพ่อไม่ว่าอะไร ดูนี่สิทุกคน มีแหนด้วยนะ นั่นไง ดูสิ มีแหนมีผักตบด้วยอ่ะ แบบ บรรยากาศธรรมชาตินะทุกคน วันนี้คุณพ่อเราไปดูบ่อน้ำมันอยู่ อะนะ เป็นไงบ้างทุกคน ทรัพย์สมบัติเราเยอะไหมพอจะมีสาวๆที่ชอบเราไหมล่ะ วันนี้เราขับรถ BM มาถ่ายทำนะ เราพาไปดูรถ BM เรา นี่ไงทุกคนข้างหลังก็คือรถ BM ของเรานะ เนี่ยเราจะรีวิวให้ดู ก็คืออันนี้เขาไป ชนฮาร์เลย์เข้ามานะก็คือแตกไปเลย น่าสงสารน่าเวทนาจริงๆดูสิ ขาบวมไป2 อาทิตย์นะทุกคน ไม่ธรรมดานะเนี่ย ดูสิแตกไปหมดเลย ไม่ตามมาแหละทุกคน ไม่มีอะไรมาก ข้างหลังก็คือต้นหมากตาลนะดูสิต้นหมากตาลนะ เนี่ย ชอบไหมล่ะต้นหมากตาล น่ะดูสิ เนี่ยอันนี้เป็นต้นหมากตาลนะ ก็คือไม่ค่อยมีคนกินหรอกให้ชาวบ้านมาขึ้นไปกินเอา นะบางทีก็ มีอีเกียอยู่บ้าง ก็คือเราเป็นคนแบบ เกลียดพวกค้างคาวพวกอีเกียประมาณนี้ไง ก็เลยไม่ค่อยจะไป อยากกินมะตาลเท่าไหร่ นะทุกคนนะ เมื่อกี้เห็นชาวบ้านตึกแหอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วเขาน่าจะ อายเราแล้วแหละ เอาละทุกคน แล้วก็รีวิวมาเยอะแล้ว แล้วจะไปกินข้าวซะหน่อยก่อน ดูสิบ้านคนก็มี เนี่ย ไม่ใช่ไม่มีบ้านคนนะ ข้างหลังเป็นบ้านคนไง นั่นมี ก็คือเราจะบอกอย่างหนึ่งก็คือที่ดินเราเนี่ยใกล้เครื่องบินใกล้สนามบินนะดูสิ เครื่องบินนะ เห็นไหมล่ะ ไม่เห็นหรอกเนาะ ได้ยินเสียงเครื่องบินอยู่ เนี่ยไปแล้ว ดีไหมล่ะ มีที่ดินใกล้สนามบินน่ะ สาวๆพอจะมีสาวๆรักไหมครับผม <laughs> เอาล่ะทุกคนมากินข้าวกันสิ วันนี้เราสั่งผัดกะเพรามากินนะ ดูนี่สิทุกคน น่าทานไหมล่ะ อูมามิอยู่นะทุกคนอูมามิเอ้ยแมงวันก็ได้เนาะห่วย ดูสิทุกคน อร่อย คลิปต่อไปทุกคนอยากให้ทำอะไรเม้นมาเลยนะเดี๋ยวจะทำให้ดู กะเพราเนื้อตุ๋นนะทุกคนมันจะนุ่มๆมันเหนียวไง อร่อยเหมือนกัน อร่อยกว่าเนื้อธรรมดา เนื้อสด ถ้าเนื้อสดมันจะออกเหนียวๆ ถ้าเนื้อนุ่มมันจะออก เนื้อตุ๋นเยอะนุ่มๆลองสั่งกินดู เนี่ย ดูสิ ดูเนื้อสิ อร่อยมากอูมามิ เยี่ยม อร่อยได้กันอยู่นะ เห็นว่าก็ได้ ใบกะเพราหอมทุกคนดูสิ ทุกคนชอบเจาะไข่แดงไหมทุกคน เนี่ยเราชอบเจาะไข่แดงนะ เหนียวตุ้ยๆเลยอ่ะ ขออนุญาตนะทุกคนนะ เราเคี่ยนข้าวอ่ะ คลิปต่อไปอยากให้เราทำอะไรเม้นมาเลยนะทุกคน ดูนี่สิทุกคนเนื้อตุ๋น นุ่มๆเลยนะ